ครับผมอดีตทหารพรานอนุรักษ์ชอบสะอาดนะครับเป็นประธานฝ่ายยุทธศาสตร์และกฎหมายกลุ่มพี่น้องเพื่อนนักรบไทยทุกหมู่เหล่า ที่เราได้รวมเอาพี่น้องทหารผ่านศึกบัตรชั้น 2 3 4 ทุกเหล่าทัพมารวมอยู่ในที่เดียวกัน ตัวผมเองเริ่มเข้าสู่ รั้วทหารออกทำการรบป้องกันประเทศเมื่อปลายปีพ.ศ. 2519 ที่บ้านโนนเสาเอบ้านทับพริก เขตอรัญญประเทศ ในขณะนั้นแล้วมาเป็นยุทธการกันเป็นเรื่องเป็นราวจริงๆก็เมื่อปีพ.ศ. 2524 เรียกว่ายุทธการพ่อขุนผาเมืองเผด็จศึกที่เขาค้อเขาย่า หนองแม่นา แล้วก็ หินล่องก้า นะครับปราบปรามยาเสพติดที่ภาคเหนืออย่างที่เราเคยได้ยินกันมาแล้วยุทธการใต้ร่มเย็น 9 ใต้ร่มเย็น 11 ใต้ร่มเย็น 15 กองกำลังผลักดันโจรจีนคอมมิวนิสต์แบ่งแยกดินแดนมาลายา โดยที่ ร่างตัวพระราชบัญญัติองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกตัวเก่าเนี่ยเขาบัญญัติไว้เพียงว่าบัตรชั้นหนึ่งกับครอบครัวทหารผ่านศึกบัตรชั้นหนึ่งเท่านั้นที่ได้รับ เงินตอบแทนเงินผดุงเกียรติเงินอื่นๆรวมแล้วก็อยู่ประมาณเดือนละ 20,000 กว่าบาทนะที่เขาได้ บัตรชั้นหนึ่งนี่ก็คือพวก พี่น้องทหารผ่านศึกที่แขนขาดขาขาดตาบอดในการสู้รบจะได้บัตรชั้นหนึ่ง สำหรับบัตรชั้น 3 4เนี่ยเขาไม่ได้ดูแลไปถึงครอบครัว ดูแลเฉพาะตัวทหารซึ่งตอนนี้ณปัจจุบันนี้ที่ได้รับการดูแลจากองค์การทหารผ่านศึกก็คือเงินช่วยเหลือครั้งคราวปีละ 1,000 บาท นะครับสำหรับการยื่นเสนอแก้ไขร่างพระราชบัญญัติเนี่ย เมื่อมาถึงบัตรชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น 4 ทุกวันนี้คือบัตรชั้น 2 3 4เนี่ยเขาไม่ได้สิทธิอะไรเลย ในส่วนนี้ ทุกคนอายุมากขึ้นความรู้น้อยประกอบกับ สังคมปัจจุบันเนี่ย ถ้าไม่มีความรู้จะไปทำงานอะไรที่ไหนอายุมากๆขนาดนี้ ผู้คนเหล่านั้น ผมเองก็มาจากต่างจังหวัด หลังจากพ้นหน้าที่การเป็นทหารมาเมื่อปีพ.ศ. 2535 องค์การทหารผ่านศึกท่านก็มีเมตตา มีงบประมาณมาดูแลในระดับหนึ่ง ไม่รู้นะผมคิดว่ามันเป็นการ แก้ปัญหาที่ไม่ถูกต้อง จึงได้ยกร่างพระราชบัญญัติว่าโดยองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกฉบับปีพ.ศ. จุดๆทุกวันนี้ขึ้นมาเพื่อแก้ไขข้อบังคับของสภาทหารผ่านศึกข้อที่ 10ให้ใส่ข้อความไปไว้ว่าให้บัตรชั้นที่2ที่3ที่4ได้รับเงินผดุงเกียรติไม่น้อยกว่าเดือนละ 3,000 บาทตลอดชีพหรือให้สอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันนี้ให้เขาได้อยู่ได้ นี่คือที่มาที่ไปของการเอาแก้ไขร่างพระราชบัญญัติตัวนี้ ครับผมขออนุญาตฝากไปถึงพี่น้องทหารผ่านศึกที่ชมอยู่ทางบ้านพี่น้องประชาชน วันนี้ ท่านพูดหลายครั้งหลายคำเหลือเกินว่าท่านเห็นใจสงสารทหารผ่านศึกผู้ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติเหล่านี้วันนี้ท่านไม่ต้องพูดแล้วผมขอกราบเชิญชวนให้ท่านเข้าไปแสดงความคิดเห็นในเพจของรัฐสภา ผมยืนยันว่าของจริง ผมก็หวังจะเห็นคนที่เสียสละเพื่อผืนแผ่นดินไทยวันนี้ ใบหน้าที่เหี่ยวย่น มือที่กล้านดำ อยากเห็นรอยยิ้มเขาสักนิดหนึ่งก่อนที่พวกเราจะล้มหายตายจากกันว่าความหวังเขาเหล่านั้นไม่น้อยใจเลยว่าเขาถูกทอดทิ้ง กับสิ่งที่เขาเสียสละมาเพื่อบ้านเพื่อเมือง น้องๆลูกๆและรุ่นหลังๆอ่ะก็อาจจะยังไม่รู้จักทหารผ่านศึกดีด้วยซ้ำไป พวกเขาเหล่านี้จะได้มีกำลังจะมีแรงสู้ขึ้นมาอีกทีหนึ่งสอนลูกสอนหลานต่อไปเวลาวันข้างหน้าถ้าชาติบ้านเมืองมีภัยหนูต้องเป็นทหารผ่านศึกเหมือนพ่อเหมือนลุงนะลูกนี่ต่างหากที่ผมต้องการขอกราบเรียนเชิญช่วยกันลงความคิดเห็นทั้งพี่น้องทหารผ่านศึกและครอบครัวทหารผ่านศึกด้วยขอบคุณครับ